สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายณรงค์ เทาเกตนะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการสร้างแผนงานออนไลน์นะครับ การสร้างแผนงานออนไลน์นะครับ ผ่านสื่อดิจิตอลแพลตฟอร์มของเรานะครับ สามารถรองรับทั้ง PC และสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต iOS หรือ Android นะครับ ผ่านได้ทุกระบบนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างโครงการ ซึ่งโครงการนั้นนะครับนะ เรา ก็จะมี เจ้าหน้าที่แผนงานนะครับ เป็นคนสร้างโครงการ ให้แต่ละคน แต่ละคนแต่หรือแต่ละกลุ่มงานอยู่แล้วนะครับ ส่วนคุณครูนะครับก็จะเป็นผู้มาสร้างกิจกรรม นะครับ ที่คุณครูรับผิดชอบนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ วิธีการสร้างกิจกรรมนะครับ เช่น เรามาที่เมนูจัดทำแผนประจำปีนะครับ เราก็จะเห็นตัวคำว่าจัดทำกิจกรรมนะครับ ผมขอยกตัวอย่าง นะครับ กิจกรรมของผมที่ได้ทำไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีงบปีที่แล้วคือ 2566 นะครับ ก็คือ เป็นการชื่อกิจกรรม นักนวัตกรรมสมองกลนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณครู ประเด็นแรกนะครับ เราก็ทำการเลือกนะครับว่า กิจกรรมของเรานั้นอยู่ที่กลยุทธ์ไหนนะครับ กลยุทธ์ก็จะมีให้คุณครูเลือกทั้งหมด 5 กลยุทธ์ กิจกรรมเราสอดคล้องกับกลยุทธ์ไหน เราก็เลือกกลยุทธ์นั้นนะครับ ส่วนของผมนะครับเป็นการพัฒนาบริหารจัดการการศึกษาให้มีคุณภาพด้วยนวัตกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อโครงการนะครับที่ เจ้าหน้าที่แผนงานนะครับ ได้ทำการสร้างโครงการให้ คุณครูแล้วนะครับ ของผมอยู่ภายใต้ under ของวิชาการนะครับ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมสนับสนุนบริหารจัดการการศึกษาให้มีคุณภาพด้วยนวัตกรรมนะครับ เราก็ใส่ชื่อกิจกรรมของเราลงไปนะครับ นัก นวัตกรรมสมองกลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ ผมเองที่ได้รับผิดชอบกิจกรรมนี้หน่วยงาน ผมก็อยู่หน่วยงาน วิชาการนะครับ ส่วนคุณครูมีหลายหน่วยงานนะครับ คุณครูต้องเลือก 1 หน่วยงานเท่านั้นนะครับ ในกิจกรรมที่เรารับผิดชอบ ซึ่งของผมนะครับอยู่ นักนวัตกรรมสมองกลนี้อยู่กลุ่มงานบริหารวิชาการ ผมก็เลือก กลุ่มบริหารวิชาการ แต่ถ้าผมจัดอบรมการทำแผนออนไลน์นะครับ ผมอยู่ที่กลุ่มบริหารงบประมาณ ผมก็ต้องเลือกกลุ่มบริหารงบประมาณนะครับ ตรงนี้คุณครูอย่า เลือกทั้ง2อันใน 1 กิจกรรมนะครับ เพราะตอนที่มันสรุปตอนสุดท้ายเนี่ย ชื่อของคุณครูกิจกรรมของคุณครูนะครับ ก็จะขึ้นซ้อนกัน 2 อันนะครับ อันนี้กลุ่มงานย่อยนะครับ ก็เป็นกลุ่มงานคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็เลือกกลุ่มงานคอมพิวเตอร์ หลักการและเหตุผลนะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ ตามที่คุณครูได้กำหนดขึ้นมานะครับ วัตถุประสงค์นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ วัตถุประสงค์ผมมีทั้งหมด 2 ข้อนะครับ และเชิงปริมาณเชิงคุณภาพเราก็ใส่ไปนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำคุณครูในวันนี้คือ การติดตามประเมินผลนะครับ การติดตามประเมินผลเนี่ยมันจะเป็นหัวใจสำคัญเวลาที่คุณครูได้ทำการสรุปกิจกรรมที่คุณครูทำเสร็จแล้วนะครับว่ามีตัวบ่งชี้ความสำเร็จนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวบ่งชี้ความสำเร็จนั้นนะครับ เราได้นำสิ่งเหล่านี้นะครับ มาจากค่าเป้าหมายที่เราได้กำหนดนะครับ เช่นตรงนี้ครับคุณครู ตรงนี้85%ของผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยบูรณาการกับศาสตร์อื่นนี่คือเชิงปริมาณ ซึ่งผมคิดว่า85%เนี่ยนักเรียนต้องสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมได้ ส่วนเชิงคุณภาพนะครับ ผมกำหนดว่านักเรียนมีระดับความพึงพอใจในการสร้างนวัตกรรม โดยบูรณาการกับศาสตร์อื่น ฉะนั้นเวลาที่เราจะประเมินเราก็ต้องประเมิน2ตัวชี้วัดนี้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวชี้วัดนี้นะครับ มันจะถูกนำไปสรุปและประเมินผลตอนที่เราปิดกิจกรรมนะครับอย่างเช่นกิจกรรมแรกตรงนี้85%เราก็ใส่ช่องนี้นะครับ วิธีการประเมินทำยังไง การนำเสนอผลงานชิ้นงานนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ผมใช้แบบประเมินผลงานด้วย scoring rubric นะครับ ผมก็กดเพิ่มมันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับคือการประเมินเชิงคุณภาพ ผมกำหนดว่านักเรียนมีระดับความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน Active Learning ด้วยบอร์ดสมองกลนะครับ วิธีการประเมินของผมนะครับ เกิดจากการสังเกตการจัดการเรียนการสอน Active Learning ด้วยบอร์ดสมองกลนะครับ แบบประเมินความพึงพอใจในการเรียนการสอนนะครับ ตรงนี้เราก็กำหนดไปนะครับ ปริมาณนะครับ ผลผลิตที่คาดหวังนะครับ ผมก็ให้สอดคล้องกับ85%ที่ผมกำหนดไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็กรอกรายละเอียดที่คุณครูจะทำการจัดซื้อนะครับเป็นหน่วยนะครับ หน่วยนับราคาต่อหน่วย ส่วนรวมเงินตรงนี้ระบบจะคำนวณให้นะครับ เราก็ทำการ กดบันทึกนะครับกดบันทึกได้เลยนะครับนะ ประเด็นสำคัญนะครับเมื่อคุณครูกดบันทึกแล้วนะครับ เราต้องมากำหนดนะครับ ตัวชี้วัด นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งคุณครูหลายท่าน ไม่ได้ทำถึงจุดนี้นะครับนะ กำหนดตัวชี้วัดเนี่ยนะครับเมื่อเราสร้างกิจกรรมเสร็จแล้วเราต้องมากำหนดตัวชี้วัดเราก็เลือกกำหนดตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของผมนะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ปี 66 นะครับมี2ตัว ตัวชี้วัดนี้นะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เรา นะครับได้กำหนดขึ้นมา ตามที่ เราได้กำหนดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ85%ของผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์โดยบูรณาการกับศาสตร์อื่นนะครับเราก็ copy นะครับตัวชี้วัดที่เราสร้างขึ้นมาใส่ในช่องนี้เสร็จแล้วเราก็กำหนดว่าเป็นเชิงปริมาณนะครับ เมื่อเป็นเชิงปริมาณนะครับ ให้คุณครูสังเกตดูว่าจำนวนทั้งหมดนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย ผมมุ่งเป้าหมายไปที่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนของเรานะครับก็คือมี 2,754 คนนะครับ เราก็ใส่จำนวนลงไปนะครับ ถ้ากิจกรรมใดนะครับมีเรารู้จำนวนที่แน่ชัดนะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเกณฑ์ที่ผ่านเนี่ยนะครับให้คุณครูใส่ 50% เท่านั้นนะครับนะใส่ 50% ระบบจะคำนวณจากยอดทั้งหมดนะครับเป็น 50% แต่ในกรณีบางกิจกรรมนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยว่า ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมของเรานะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ของกลุ่มงานกลุ่มสาระนะครับเราไม่รู้ว่าการจัดซื้อนั้นมันจะเป็นไปเท่าไหร่มีคนใช้เท่าไหร่ เราก็สามารถเทียบเป็น 100% ได้นะครับ เราก็ใส่เป็นนะครับ จำนวนทั้งหมดคือ100นะครับ นะส่วนเกณฑ์ที่ผ่าน นะครับเทียบเท่า คุณครูก็ใส่ 50% นะครับคุณครูอย่าใส่ 60% 80% อย่างนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าระบบมันจะคำนวณ ค่าเปอร์เซ็นต์ตอนสุดท้ายเกิดการผิดพลาดได้นะครับ หลังจากเราประเมินนะครับนะตัวชี้วัดตัวที่1ไปแล้วนะครับเราก็จะมาประเมินตัวชี้วัดตัวที่2นะครับ ตัวชี้วัดตัวที่2นะครับที่ผมได้กำหนดไปก็คือ เชิงคุณภาพนะครับผมได้กำหนดว่า นักเรียนมีระดับความพึงพอใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ตรงนี้เชิงคุณภาพเนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วย 5 4 3 2 1 นะครับ คะแนนเต็มนะครับคะแนนเต็มเนี่ยคือ 5 นะครับมีความพอใจสูงสุดเลยคือ 5 นะครับคะแนน เกรดที่ผ่านนะครับ ให้คุณครูใส่ 2 นะครับ 2 หรือ 3 เท่านั้นนะครับตรงนี้ครับคุณครู ตอนนี้คือผมใส่ 3 เทียบเท่า 60% ของเกณฑ์ที่ผ่าน 50% นะครับตรงนี้ จุดที่เราผิดพลาดกันนะครับเมื่อปีผ่านๆมานะครับมันทำให้การสรุป เปอร์เซ็นต์ของการปิดกิจกรรมของเรานั้นผิดเพี้ยนไปนะครับก็ขอให้คุณครูดูจุดสังเกตตรงนี้ถ้าคุณครูทำตรงนี้ถูกต้องนะครับ การประเมินผลปิดกิจกรรม ตอนที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ค่าเฉลี่ยของมันจะถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอ ขอบคุณคุณครูมากนะครับที่ติดตามนะครับและขอให้คุณครู ปรับตามที่ผมได้ชี้แจงไป ให้ถูกต้องตามนี้นะครับ วันนี้ผมนายณรงค์ เถาเกตก็ขอ ขอบคุณคุณครูมากนะครับสวัสดีครับ